ยินดีต้อนรับผู้ชมทุกท่านนะครับเข้าสู่รายการ Vsayhi Academy รายการที่จะเป็นเพื่อนซีนอกห้องเรียนให้กับคุณ และกลับมาพบกันอีกครั้งนะครับกับศูนย์นะครับซึ่งรับหน้าที่ในส่วนของวิชาคณิตศาสตร์ ในระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนต้น แล้วนี่ครับเราอยู่ในเนื้อหาบทที่ 16 นะครับชื่อเรื่องว่าการแยกตัวประกอบพหุนามดีกรี 2 นะครับโดยเนื้อหาในวันนี้ครับจะพาทุกคนนะครับมาทำความรู้จักกับการแยกตัวประกอบของพหุนามดีกรี 2 ตัวแปรเดียวกันนะครับโดยตอนนี้เนี่ยเราก็ต้องเข้าใจก่อนนะครับว่าเนื้อหาของเราเนี่ยครับมันคือการแยกตัวประกอบ ซึ่งต้องใช้เทคนิคต่างๆ มากมายนะครับในการแยกไอเทคนิคต่างๆที่ว่านี้จะมีอะไรบ้างเดี๋ยวเราจะไปดูต่อข้างในกัน แต่ก่อนที่เราจะเริ่มกันนะครับรบกวนทุกคนเลยนะครับช่วยกันกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานของเราหน่อย แล้วถ้าเกิดทุกคนพร้อมกันแล้ว เรามาเริ่มกันเลยนะครับ ตอนนี้เราอยู่ที่หัวข้อที่ 16.2 ครับทุกคนครับ หัวข้อนี้มีชื่อเรื่องว่าการแยกตัวประกอบของพหุนามนะครับ แต่ครั้งนี้เนี่ยไม่ใช่พหุนามดีกรี1อย่างเดียวแล้วนะ ครั้งนี้เป็นพหุนามดีกรี2ครับ ตัวแปรเดียวเลยเต็มๆอย่างนี้ โอเคนะครับถามว่าแบบนี้เนี่ยเราจะมีวิธีการแยกตัวประกอบของมันยังไงนะครับ เดี๋ยวเรามาลองดูหลักการกันสักนิดนึงก่อนนะครับ โอเค หลักการครับเราบอกว่าพหุนามดีกรี2ตัวแปรเดียวนะครับ มีชื่อเรียกอีกชื่อหนึ่งนะครับ ก็คือพหุนามกำลัง2นั่นเอง หรือก็คือว่าดีกรีของเขาเนี่ยครับจะเป็น 2 แล้วก็ไล่ดีกรีลงไปนะครับนะ เช่นตอนนี้ครับเราจะเห็นว่าพหุนามกำลังสองของเราหรือว่าพหุนามดีกรี2ตัวแปรเดียวเนาะจะมีรูปทั่วไปนะครับนะอยู่ในรูปของ a x กำลัง2บวก bx บวก c ครับเมื่อ a b c เนี่ยครับคือค่าคงตัวก็คือเลขอะไรก็ตามแต่นะครับแต่ว่า a เนี่ยห้ามเป็น0โอเคไหมคือ b กับ c เนี่ยเป็น0ได้ไม่ว่ากันนะครับนะแต่ว่า a ห้ามเป็น0นะครับเพราะถ้าเกิด a เป็น0เกิดอะไรขึ้น0คนนี้กำลัง2หายไปใช่ไหมครับก็อันนี้ก็จะไม่ใช่พหุนามกำลัง2แล้วอะก็กลายเป็นพหุนามกำลัง1ถูกต้องไหมครับใช่ไหมโอเคนะและ x ของเราครับอันนี้ก็เรียกเป็นตัวแปรเนาะยกตัวอย่างครับพหุนามดีกรี2ตัวแปรเดียวนะครับต้องมีตัวแปรแค่ตัวเดียวด้วยนะเช่นนะครับ 2x กำลัง2ครับบวก 4x บวก6นะครับแล้วก็ 4x กำลัง2ลบ 8x บวก1นะครับหรือว่า 2y กำลัง2บวก 8y เนี่ยแบบนี้ก็ได้นะครับพวกนี้เนี่ยเราจะเห็นว่าอย่าง2ตัวแรกอันนี้ไม่น่ามีปัญหาอะไรเนาะเพราะหน้าตามันคล้ายกับรูปทั่วไปใช่ไหมแต่ถ้าว่าเราดูตัวสุดท้ายครับตัวนี้เราจะเห็นไหมครับว่ามันไม่มีตัว c ก็คือ c เนี่ยเป็น0นั่นเองซึ่งเป็นได้นะครับเป็นได้นะครับไม่ได้ผิดอะไรโอเคนะครับโอเคถ้าเกิดว่าหลักการตัวนี้เรียบร้อยแล้วนะครับไปดูต่อกันเลยดีกว่าครับถัดมาครับเดี๋ยวเราจะมาดูนะครับเทคนิคทีละเทคนิคนะครับในการที่เราเนี่ยจะไปจัดการกับพหุนามต่างๆเพราะว่าในการที่เราไปเจอพหุนามแต่ละตัวแล้วเราต้องการจะไปแยกตัวประกอบของเขาเนี่ยครับเราจำเป็นที่จะต้องใช้วิธีการที่แตกต่างกันในการจัดการกับพหุนามแต่ละรูปแบบด้วยไม่งั้นจะแยกตัวประกอบไม่ได้นะครับโอเคมาดูอันแรกกันครับทุกคนครับอันแรกเนี่ยชื่อเรื่องว่าการแยกตัวประกอบของพหุนามดีกรี2ที่อยู่ในรูป ax กำลัง2บวก bx บวก c นะ เมื่อ a กับ b เนี่ยเป็นจำนวนเต็ม และ c นะครับเป็น 0 ก็คือว่าเป็นพหุนามที่ไม่มีค่าคงตัวด้านหลังนั่นเองนะครับนะ ทุกตัวเนี่ยจะมีตัวแปรคูณอยู่ด้วยเสมอนะครับ ยกตัวอย่างเช่นตอนนี้ครับเราอยู่ที่ตัวอย่างที่ 4 ครับ ถามว่าเราเนี่ยจะแยกตัวประกอบของ 4x กำลัง2บวก 16x เนี่ยครับแยกได้ยังไงบ้างนะครับ ตรงนี้เนี่ยถ้าเกิดว่าไฟเนี่ยฮะถ้าเกิดว่าเรานะครับมีพหุนามอยู่ในรูปนี้นะ และ c นะครับเท่ากับ 0 แบบนี้นะครับเนี่ยนะฮะและ c เท่ากับ0นะครับ เราเนี่ยจะใช้วิธีการแจกแจงครับ สูเขียนเลยนะครับว่าเมื่อไหร่ก็ตามแต่นะครับที่เราเนี่ยเห็นแล้วว่า c เนี่ยเป็น0นะ อันนี้โยงแบบนี้ได้เลยนะครับว่าเราจะใช้ การแจกแจงนั่นเองครับเหมือนที่เราได้ทำไปในหน้าก่อนๆหน้านะฮะในหัวข้อแรกนะครับนะ มาดูกันครับว่าเราจะมาแจกแจงเขายังไงนะครับโอเคตอนนี้ครับเขาอยากให้เราแยกตัวประกอบของ 4x กำลัง2บวก 16x ถูกต้องไหมครับหน้าตาแบบนี้เนาะงั้นตอนนี้เรามาเริ่มกันเลยแล้วกันนะครับว่าจาก 4 ครับ x ยกกำลัง2นะครับบวกกับ 16x โอเคหน้าตาแบบนี้ ดูซิตัวประกอบร่วมคืออะไรครับอันนี้ฉันต้องขอไปเร็วหน่อยนะตัวประกอบร่วมนะครับของทั้ง2พจน์นี้คือ 4x นั่นเองนะครับนะ จากนั้นครับเมื่อ 4x กำลัง2ถูกหารด้วย 4x ครับจึงเหลือ x ถ้าใครอยากเช็คเนี่ยลองกระจายกลับเข้ามาคูณได้นะครับจะต้องมีค่าเท่าเดิมเนาะ จากนั้นครับ 16x ครับนะตัวประกอบเนี่ยหายไปแล้ว 4x ครับจาก 16x ครับไปหารด้วย 4x ลองตั้งในใจได้นะครับ 16x หาร 4x เห็นไหมฮะ x ตัด x เนาะ16 หาร 4 จึงเหลือเป็นอะไรครับเหลือเป็น 4 นั่นเอง เพราะฉะนั้นอันนี้ถือว่าแยกตัวประกอบเสร็จเรียบร้อยนะครับก็แยกได้เป็น 4x คูณ x บวก 4 แบบนี้นั่นเองนะครับง่ายไหม ง่ายมากเนาะแบบนี้เลยนะครับเนี่ยถ้าเกิด c เป็น0นะทุกคนมันจะแยกง่ายมากถ้า c ไม่เป็น0เนี่ยจะเริ่มแยกยากแล้วนะครับนะมาดูข้อที่ c เป็น0อีกข้อหนึ่งนะครับคือตัวอย่างที่5นะครับ ตัวที่5ครับอยากให้เราแยกตัวประกอบของลบ 15x ยกกำลัง2บวก 5x นะครับถ้าเหมือนเดิมเลยครับซูนจะเขียนเป็นลบ 15x ยกกำลัง2นะครับแล้วก็บวกกับ 5x ลองเขียนดูเนาะ ตอนนี้ครับถ้าเกิดว่าเราทำการดึงตัวเขาใช้ว่าเขาจริงเวลาเขาพูดกันเขาเรียกว่าเป็นการดึงตัวร่วมได้นะอันนี้ขอแอบเกริ่นไว้ก่อนแล้วกันนะครับนะว่าในชั้นม.ต้นนะครับแรกๆเราเรียกเป็นการแจกแจงเนาะแต่ว่าถ้าเกิดว่าเราเนี่ยเรียนไปเรื่อยๆครับมันจะชื่อวิธีการอีกอันหนึ่งชื่อวิธีการดึงตัวร่วมซึ่งหลายคนเนี่ยจริงๆคิดว่าน่าจะเคยได้ยินชื่อวิธีการนี้มาตั้งแต่แรกอยู่แล้วนะครับนะบางครั้งเนี่ยส่วนอาจจะเรียกว่าเป็นวิธีการแจกแจงก็ได้นะครับหรือบางครั้งส่วนใหญ่ขอเรียกเป็นวิธีการดึงตัวร่วมเนี่ยก็ได้เช่นเดียวกันเป็นชื่อเล่นแล้วกันนะฮะคิดว่าเป็นชื่อเล่นโอเคงั้นตอนนี้เราจะลองมาดึงตัวร่วมนะครับว่าตัวร่วมคืออะไรเนาะ ลองดูสิครับลบ 15x ยกกำลัง2กับ 5x ครับใครเป็นตัวร่วม นะเห็นไหม15กับ5ไป15กับ5หรือจะมองเป็นลบ15กับ5ก็ได้นะครับตัวร่วมก็คือเลข5จริงไหมครับนะงั้นส่วนตัวร่วมเป็นเลข5แล้วกันเนาะ ได้ไหมครับโอเคไหมจากนั้นครับตัวแปรบ้างครับ x กำลัง2กับ x เนี่ยก็น่าจะมีตัวแปรแค่อะไรครับแค่ตัว x จริงไหมไอ้เพิ่งขึ้นวงเล็บนะต้องมีแค่นี้นะครับโอเคลบ 15x กำลัง2ครับไปหารด้วย 5x นะครับจะเหลือเป็นลบ 3x แค่นี้นะครับไอ้อย่างที่บอกนะลองคูณกระจายกลับมาได้นะครับต้องกลายเป็นตัวเดิมโอเคนะครับ บวก 5x ครับโดนดึงบวก 5x ไปเลยครับเหลืออะไรครับเหลือบวก1นะครับไม่0นะตรงนี้ไม่ใช่0นะครับใครเคยดึงตัวร่วมมาแล้วเป็น0เนี่ยอันนี้กลับไปแก้ไขความเข้าใจใหม่นะครับเวลาถูกดึงออกไปหมดเกลี้ยงทั้งตัวเลยเนี่ยมันคือการถูกหารใช่ไหม เมื่อเอา 5x หาร 5x เนี่ยต้องไม่0จริงไหมครับต้องเป็นอะไรครับต้องเป็น1โอเคนะครับโอเคเรียบร้อยแล้วครับงั้นอันนี้ถือว่าเราเนี่ยแยกตัวประกอบเรียบร้อยแล้วนะครับกลายเป็น 5x คูณกับลบ 3x บวก1แบบนี้นั่นเองนะครับ โอเค ทีนี้เนี่ยอาจจะมีใครหลายคนนะครับคิดว่าอ้าว อันนี้มันลบ15กับบวก5เราจำเป็นต้องดึงบวก5เฉยๆไหมครับ เราสามารถที่จะดึงตัวร่วมเป็นลบ5ได้ไหมคำตอบคือได้นะครับได้นะอันนี้จะสามารถทำได้อีกหนึ่งวิธีนะครับซึ่งขอเขียนแล้วกันนะครับว่าโอเค ตัวนี้สามารถทำได้อีกแบบด้วยนะก็คือเราเนี่ยขอเขียนไงดีวะเขียนนี้ได้ไหมอีกแบบนึงนะซึ่งจะดึงเป็นลบ5แทน โอเคไหมครับ ถ้าเกิดว่าตอนนี้ลบ15กับ5ซึ่งดึงเป็นลบ5ออกมาปุ๊บตัว x ดึงมาเหมือนเดิมนะครับกลายเป็นตัวที่อยู่ด้านหน้าเป็นลบ 5x ครับ ด้านในครับลบ 15x ยกกำลัง2ไปหารด้วยลบ 5x นะครับจะไม่ใช่ลบ 3x ละเหลือแค่บวก 3x แทนโอเคไหม จากนั้นครับบวก 5x ครับถูกดึงตัวร่วมลบ 5x ดึงได้นะครับเหลือเป็นลบ1นั่นเองนะครับแบบนี้ สามารถจะเขียนให้อยู่ในรูปตัวนี้เนี่ยแทนก็ได้นะครับก็ได้แต่ว่าเราเนี่ยจะไม่นิยมครับการที่ดึงตัวร่วมมาแล้วตัวด้านหน้าติดลบนะครับวิธีแบบนี้ขอเขียนแล้วกันนะว่าเขียนได้นะไม่ผิดนะครับไม่ผิดทางคณิตศาสตร์นะแต่แค่ไม่ค่อยนิยมเขียนแบบนี้สักเท่าไหร่ เราจะนิยมครับเอาตัวประกอบร่วมเนี่ยเป็นจำนวนบวกเสมอนะครับไม่มีเหตุผลหรอกครับทุกคนครับก็คือว่ามันดูง่ายนะครับมันดูสะอาดตาดูเข้าใจง่ายกว่าแค่นั้นเองโอเคอันนี้จบเรียบร้อยนะครับสำหรับเนื้อหาในหัวข้อย่อยนี้เนาะ ต่อมาครับเป็นหัวข้อย่อยที่2นะครับอันนี้ก็เป็นอีกเทคนิคหนึ่งบ้างนะครับนะตอนนี้ครับเราบอกว่าเดี๋ยวเราจะไปแยกตัวประกอบของพหุนามดีกรี2นะครับนะที่อยู่ในรูป ax ยกกำลัง2บวก bx บวก c เหมือนกันนะเห็นไหมตัวนี้นะครับ ครั้งนี้กำหนดเลยครับให้ a เนี่ยเป็น1นะ b และ c เนี่ยเป็นจำนวนเต็มนะครับโดยที่ครั้งนี้ c เนี่ยไม่0แล้วนะ คือถ้าเกิดว่า c ไม่เป็น0นะครับเราจะเรียกว่าใช้วิธีการดึงตัวร่วมหรือว่าการแจกแจงเนี่ยไม่ได้แล้วโอเคไหมครับเพราะอะไรเพราะว่าถ้าเกิด c ไม่เป็น0นะครับตัว c มันไม่ได้มีตัวแปรอยู่ด้วยครับใจความสำคัญของการที่เราต้องการดึงตัวร่วมเนี่ยคือการที่เราต้องการจะดึงตัวแปรออกไปด้วยโอเคไหมแต่ว่าถ้าเกิดว่าตอนนี้มันมี c ที่ไม่เป็น0อยู่ด้วยนะครับครั้งนี้มันจะไม่มีตัวแปรที่ตัว c เราก็จะไปหาตัวประกอบร่วมนะครับของตัวแปรเนี่ยที่ตัว c ไม่ได้นั่นเอง ก็เลยต้องใช้เทคนิคใหม่ครับอีกเทคนิคนึงเนาะ โอเคหลักการในการแก้ครับทุกคนครับเราบอกว่านะฮะพหุนามดีกรี2นะครับครั้งนี้เนี่ยพอ a เป็น1 c ไม่เป็น0ใช่ไหม a เป็น1เราก็ไม่เขียน a นะครับเขียนแค่ x กำลัง2บวก bx บวก c เฉยๆเนาะแบบนี้ได้ไหม เขาบอกว่าสามารถแยกตัวประกอบครับให้อยู่ในรูปของ x บวก m กับ x บวก n ได้คือแยกตัวประกอบเป็นรูปผลคูณของพหุนามย่อยๆในแบบนี้ได้เลยโอเคไหมโดยมีเงื่อนไขคืออะไรครับเงื่อนไขคือ m บวก n นะครับจะเท่ากับ b นะและ m คูณ n เนี่ยจะเท่ากับ c นั่นเอง ว่าง่ายๆครับพอแยกปุ๊บเนี่ย2ตัวเนี้ยครับนะไอ้2นี้จะเป็นตัวเลขนะฮะ m กับ n จะเป็นตัวเลขนะครับ m กับ n บวกกันนะครับจะมีค่าเท่ากับตัว b ครับและ m n คูณกันเนี่ยจะมีค่าเท่ากับตัว c หรือก็คือว่าให้เราไปคิดมานั่นเองนะครับว่าเลขอะไรเอ่ยครับ2ตัวนะบวกกันได้5คูณกันได้6โอเคไหมได้ไหมได้ไหมเช่นตัวอย่างที่6ตอนนี้นะครับมาลองดูนะเขาถามว่าอยากทราบนะครับว่า x กำลัง2บวก 5x บวก6นะครับแยกตัวประกอบได้อย่างไรเนาะ เราบอกว่าเราใช้หลักการตะกี้เลยนะครับคือเราต้องไปคิดก่อนนะว่าใครเอ่ยครับ2คนนะครับที่บวกกันนะฮะแล้วกลายเป็น5สุเขียนนะเป็น m นะครับนะแล้วก็บวกกับ n แล้วกันเนาะบวกกันได้5ครับแล้วไงต่อนะคูณกันไปอะไรด้วยนะ คูณกันจะมีค่าเป็น6จริงไหม m นะครับ คูณ n เนี่ยมีค่าเท่ากับ6อ่ะคิดสิ3กับ2ได้ไหมใช่ไหมใช่ไหมเพราะว่า3คูณกับถ้าบอกว่า3บวก2เนี่ยได้5ถูกไหมครับและ3คูณ2ก็ได้6จริงปะเพราะงั้นเนี่ยข้อนี้ก็น่าจะแยกง่ายๆได้ไหมครับว่าเราจะแยกได้เป็นอย่างนี้นะครับว่า x กำลัง2นะครับนะ บวกกับ 5x นะครับแล้วก็บวกกับ6นะครับส่วนสามารถแยกได้เนาะกลายเป็น x ใช่ไหมบวก m ก่อนนะให้ m เป็น3ก็ได้ครับแล้วก็ x บวก n นะครับให้ n เนี่ยเป็น2ก็ได้แบบนี้นั่นเอง คือจริงๆเนี่ย m กับ n สลับที่กันได้นะครับก็คือใช่ไหมเพราะว่าการบวกสลับที่ได้การคูณสลับที่ได้ใช่ไหมครับเอา2ไว้ข้างหน้าก็ได้เอา3ไว้ด้านหลังก็ได้ครับไม่ผิดนะครับมีค่าเท่ากันโอเคนะครับอ่ะจากตัวนี้ครับถือว่าเราแยกตัวประกอบได้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะง่ายไหมแค่ต้องนึกเลขอะครับต้องไปนึกตัวเลขว่าอะไรเอ่ยบวกกันได้ตัวตรงกลางและคูณกันได้ตัวด้านหลังแค่นั้นนั่นเองนะครับโอเคงั้นตอนนี้ครับถือว่าได้เรียบร้อยนะครับเราจะได้ออกมากลายเป็นคำตอบเนาะ ก็ x บวก3นะครับแล้วก็ x บวก2แบบนี้นั่นเองนะครับข้อนี้มันจะพื้นที่แปลกๆหน่อยนะ โอเคถัดมาข้อที่7ครับตัวอย่างที่7เนี่ยเดี๋ยวเราจะมาลองทำบ้างนะครับแต่ว่าครั้งนี้เนี่ยคงจะไม่กินพื้นที่เยอะแล้วนะครับเพราะเรารู้วิธีทำกันแล้วถูกไหมอ่ะข้อ7ครับถามว่าอยากรู้จังเลยอ่ะว่า x กำลัง2ลบ 7x บวก12นะครับจะแยกตัวประกอบเนี่ยได้ยังไง อันนี้ต้องคิดแล้วครับอะไรเอ่ยครับนะบวกกันนะครับได้เป็นลบ7เนาะ แล้วก็คูณกันนะครับได้เป็นบวก12อันนี้ถ้าเกิดต้องคิดเลขเนี่ยจริงต้องบอกนะครับเนื้อหาในหัวข้อนี้จำเป็นที่จะต้องจินตนาการต้องนึกถึงเลขตัวนั้นออกมาเลยโอเคไหมต้องนึกถึงเลข2ตัวออกมาให้ได้นะครับว่าใครเอ่ยนะครับบวกกันได้เป็นลบ7และคูณกันได้เป็นบวก12ทุกจินตนาการครับ คูณกันและกลายเป็นบวกเนี่ย ก็มี2แบบใช่ไหมคือไม่เป็นบวกทั้งคู่ก็ต้องเป็นลบทั้งคู่ถูกต้องไหมครับใช่ไหมใช่ไหมเห็นไหมการคูณกันได้เป็น12นะครับก็คือบวกอ่ะคูณกันได้บวกก็ต้องบวกทั้งคู่แล้ววะหรือไม่ก็ต้องลบทั้งคู่ถูกไหมครับ งั้นถ้าเกิดเป็นบวกทั้งคู่เนี่ยมีโอกาสไหมที่จะบวกกันแล้วได้ลบ7ไม่มีถูกไหมเพราะว่าจำนวนบวกบวกกันนะครับไม่ต้องได้เป็นจำนวนบวกแน่นอนจะติดลบไม่ได้เนาะ เราน่าจะสรุปได้เลยนะครับว่าก็ต้องเป็นจำนวนลบแหละใช่ไหมครับที่คูณกันได้เป็นบวก12และบวกกันได้เป็นลบ7ในที่นี้ซุนขอเลยแล้วกันนะครับนะว่า m ของเรานะครับกำหนดเนาะให้กลายเป็นลบ4แล้วกันนะครับ และ n ของเรานะครับกำหนดให้กลายเป็นลบ3สลับที่ได้อย่างที่บอกนะครับ m เป็นลบ3 n เป็นลบ4ก็ได้ไม่ว่ากัน แต่ว่าลบ4กับลบ3นะครับบวกกันได้ลบ7ไง และลบ4กับลบ3คูณกันได้บวก12ไงถูกต้องไหมครับใช่ไหมใช่ไหมงานตอนนี้ครับถือว่าเราน่าจะได้คำตอบเรียบร้อยแล้วนะครับว่า x กำลัง2เนาะลบ 7x นะครับ บวก12เนี่ยนะก็จะสามารถแยกตัวประกอบนะครับได้กลายเป็น x ลบ4นะครับแล้วก็ x ลบ3แบบนี้นั่นเองนะครับ อันนี้ถือว่าเรียบร้อยเนาะก็ไปตอบเลยครับตอบเป็น x ลบ4แล้วก็ x ลบ3นะครับ จบเรียบร้อยครับสำหรับตัวอย่างที่7ผ่านไปนะครับ ต่อมาเป็นตัวอย่างที่8นะครับทุกคนครับเดี๋ยวเรามาลองดูกันอีกหนึ่งทีนะครับว่าการที่เราเนี่ยจะไปจินตนาการถึงตัวเลข2ตัวที่บวกกันแล้วเนี่ยได้เป็นพหุนามพจน์ตรงกลางใช่ไหมนะครับแล้วก็คูณกันนะครับได้กลายเป็นค่าคงตัวอยู่ท้ายสุดนะครับทำได้ยังไงนะครับเริ่มเลยนะครับตัวอย่างที่8เขาถามว่าอยากทราบครับ ว่า x กำลัง2บวก 4x ลบ21นะครับแยกตัวประกอบเนี่ยได้ยังไงบ้าง อันนี้จะยากนิดนึงเนาะเพราะอะไรครับคิดเลข2ตัวครับที่บวกกันนะครับแล้วกลายเป็น4คูณกันแล้วกลายเป็น21ง่ายหน่อยเพราะมันเป็น21ใช่ไหมเพราะว่า21เนี่ยไม่ค่อยมีอะไรคูณกันใน21ถูกไหมครับนะก็มีแค่2แบบมั้งใช่ไหมก็คือ1คูณ21หรือไม่ก็7คูณ3ถูกไหมครับซึ่ง7 3 21เป็นไม่ได้ใช่ไหมแล้ว7กับ3เนี่ยหักลบกันให้กลายเป็น4ก็เป็นไปได้ถูกต้องไหมครับใช่ไหมครับใช่ไหม ทีนี้ครับอันนี้ต้องมีเทคนิคหนึ่งเนาะก็คือว่านะครับ เห็นไหมครับว่าจริงๆมันไม่ใช่21เฉยๆอ่ะมันเป็นลบ21ครับ ถ้าเป็นลบ21เนี่ยหมายความว่าต้องมีจำนวนหนึ่งเป็นบวกจำนวนหนึ่งเป็นลบถูกไหมใช่ไหมครับใช่ไหมใช่ไหมงั้นตอนนี้สุเลยขอเขียนนะครับว่าโอเคนะอันนี้ใช้ไม่ได้เยอะหน่อยนะครับ หาหน่อยสิว่าอะไรครับ ที่บวกกันแล้วกลายเป็น4แล้วตอนนี้เนี่ยคูณกันปุ๊บก็กลายเป็น21เราบอกแล้วว่าเป็น7ใช่ไหม7กับ4นะชัดเจนละ โทษครับ7กับ3นะไม่7กับ4 7กับ3เนาะ โอเคทุกคนรู้ครับว่า7คูณ3นะครับได้21นะครับ7บวก3เนี่ยครับมันกลายเป็น10อ่ะมันไม่ใช่4มันต้องเป็น7ลบ3ใช่ไหมถูกไหมครับงั้นสุเขียนแบบนี้ได้ไหมครับ ขอใหม่ว่ากลายเป็น7เนาะบวกกับลบ3แทนละกันขอเขียน7ไว้ตรงนี้แทนนะ7นะครับกับลบ3ได้ไหม เพราะว่าตอนนี้ครับถ้าเกิดว่าเราเนี่ยอันนี้ขอเขียนลงเหยียบตรงนี้นึงนะเอา7นะครับไปคูณนะกับลบ3ครับ ก็ได้ออกมาเป็นลบ21เหมือนกันจริงปะ ใช่ไหมครับใช่ไหม อันนี้เป็นบวกนะ โอเค7บวกกับลบ3ครับได้4ถูกต้องครับเพราะ7ลบ3ได้4 7คูณกับลบ3ได้ลบ21ถูกต้องครับเพราะว่า7คูณลบ3ก็ได้ลบ21จริงๆเพราะฉะนั้นอันนี้ครับถือว่าเราได้เรียบร้อยนะครับตัวเลข2ตัวของเราคืออะไรบ้างนะคือ7ใช่ไหมครับกับลบ3เนาะก็จะได้เรียบร้อยนะครับว่าโอเคนะ m เนี่ยครับขอเขียนเป็นสีแล้วกันนะน้ำเงินนะครับ m นะครับให้เป็น7แล้วกัน n นะครับให้เป็นลบ3แล้วกันได้ m ครับได้ n เรียบร้อยแล้ว เพราะฉะนั้นตรงนี้ครับจะได้ว่าอะไรครับ จะได้ว่านะฮะ x กำลัง2 บวก 4x นะครับ แล้วก็ลบ 21 ใช่ไหม เราสามารถแยกตัวประกอบนะครับ กลายเป็น x เนาะบวกกับ 7 นะครับ แล้วก็เป็น x นะครับ ลบกับอะไร ลบกับ 3 นั่นเองได้ไหมครับ โอเคไหมใช่ไหมใช่ไหมเพราะว่านี้ก็คือตัวนี้มันต้องเป็น x อะบวก n ใช่ป่ะ แต่ n ของเรามันลบ3ไงนะครับ x บวกลบ3ก็สามารถเขียนสั้นๆเป็น x ลบ3ได้ อันนี้ถือว่าเราแยกตัวประกอบได้เรียบร้อยครับทุกคนครับ จะสามารถแยก x กำลัง2บวก 4x ลบ21ครับ กลายเป็น x บวก7คูณกับ x ลบ3ได้ตอบเลยครับ ตอบเลยนะฮะ x บวก7นะครับ แล้วก็คูณกับ x ลบ3นี่คือการแยกตัวประกอบของเราผ่านนะครับสำหรับตัวอย่างที่ 8 เป็นไงฮะ คือเลขมันเริ่มยากเรื่อยๆจริงป่ะมันเริ่มแบบว่ามันเริ่มมีการบวก นอกจากบวกแล้วยังมีการลบกันด้วยถูกไหมครับเนาะไปดูอีกสักหนึ่งตัวอย่างนะครับ ที่มันใช้เทคนิคคล้ายๆกันนะ ตัวที่ 9 ครับ ตัวที่9เนี่ยครับเขาถามว่าอยากทราบครับว่า x กำลัง2ลบ 6x ลบ16นะครับแยกตัวประกอบเนี่ยได้ยังไงนะครับ อันนี้ทำเหมือนเดิมเลยครับ ต้องคิดเลข 2 ตัวเนาะที่บวกกันแล้วกลายเป็นลบ6นะครับ และคูณกันแล้วเนี่ยกลายเป็นลบ16 ในนี้ส่วนคิดให้เรียบร้อยนะครับ ก็จะมีเลข8แหละ1ตัวนะกับเลข2นะครับนะอาช่วยเขียนอย่างนี้เลยแล้วกันนะครับ ว่าโอเค อันนี้ขยับไว้ทางนี้แล้วกันเนาะเดี๋ยวสักครู่นะฮะย้ายมาสักตรงนี้ได้ไหม แวบแบบนี้นะครับ แล้วก็อันนี้ก็เป็นแบบนี้ได้ไหมโอเค ดูนะดูนะดูนะครับศูนย์บอกแล้วครับว่ามันจะเป็น8แล้วครับอ่ะกับ2เพราะ8ลบ2เนี่ยมันมีโอกาสใช่ไหมครับเป็น6เนาะนะครับ แล้วก็8คูณ2เนี่ยมีโอกาสใช่ไหมครับที่จะเป็น16แบบนี้ได้ไหม8กับ2เนี่ยชัดเจนละแต่ทีนี้ครับเราต้องการอะไรครับต้องการให้กลายเป็นลบ16เพราะงั้นต้องมีตัวใดตัวหนึ่งเป็นลบแน่นอนนะครับใครก็ได้สักคนหนึ่งนะไม่รู้หรอกลบ8หรือว่าเป็นลบ2ไม่รู้นะครับแต่ว่าตรงกลางครับมันต้องรวมกันแล้วกลายเป็นลบ6ด้วย ซึ่งการจะกลายเป็นลบ6ได้ต้องเกิดจากอะไรลบ8ไหมบวก2ถูกไหมครับการจะคูณในลบ16ก็ต้องเป็นลบ8คูณกับ2จริงไหมครับอันนี้วงเล็บนะฮะทุกคน แบบนี้นะโอเคนะครับงั้นตอนนี้เราก็น่าจะได้เรียบร้อยนะครับว่า m ต้องเป็นอะไรครับ m ก็ต้องเป็นลบ8แหละแล้ว n ล่ะครับ n ก็เป็น2นั่นเอง เราจึงสามารถแยกตัวประกอบได้เรียบร้อยนะครับส่วนใหญ่เขียนไว้ตรงนี้นะ เขียนว่าครับ x กำลัง2ลบ 6x นะครับแล้วก็ลบ16เนี่ยจะแยกตัวประกอบได้กลายเป็น x เนาะลบ8นะครับแล้วก็ x นะครับบวก2นั่นเองข้อนี้ก็ตอบเรียบร้อยครับเป็น x ลบ8แล้วก็ x บวก2จบเรียบร้อยสำหรับตัวอย่างที่9ครับทุกคนครับโอเคนะครับ